สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะไม่เหมือนกับคลิปก่อนๆที่ผมชอบทำแนวอ่านหนังสือเดินๆอะไรครับก็ไม่ใช่เวลาของการเดินนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูร้านส้มตำร้านเด็ดร้านหนึ่งครับ อยู่ย่านสุขุมวิทครับร้อยหนึ่งทับหนึ่งแถวแถว Udomsuk ครับ ก็วันนี้พลนัด ซี อี โอ ร้านดูนัวไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราแค่ต้องลงทางด่วนแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าถนนสุขุมวิทนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูร้านดูนัวกันครับวันนี้เราก็มาถึงร้านดูนัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมนูของเขามีอะไรบ้างครับ ตามผมเข้ามาเลยครับ ตอนนี้พลเริ่มหิวมากๆครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสั่งอาหารกันครับ ถ้าเกิดว่าปล่อยให้พลหิวอีกนิด เดี๋ยวพลจะเริ่ม hangry แล้วครับ เดี๋ยวเรามาเอาเมนูแล้วเรามาสั่งอาหารกันเลย ขอเมนูหน่อยครับ ครับนี่ครับ นี่ก็เป็นเมนูนะครับ ดูสิครับ มันมีเส้นเล็กโรยด้วยกากหมู Oh my gosh เมนูนี้ เป็นมันชีสทีเด็ดเลยนะครับ ก็จะมีพวก อันนี้เรียกว่าอะไรนะยำปลาดุกฟู ยำปลาดุกฟู ยำหมูยอ กุ้ง ส้มตำ ส้มตำนี้ดูนัวมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูถึงท้ายคลิปนี้นะครับ เราอาจจะมีการแจกโปรโมชั่น ด้วยสปอนเซอร์ของคุณอูนะครับ เดี๋ยวเราจะลิงก์ให้เพื่อนๆในวิดีโอ description ด้านล่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูจบนะครับ วันนี้แนะนำให้กินอะไรดีครับ รู้สึกหิวอะไรที่มันเป็นเนื้อๆนิดหนึ่ง
ได้ ได้ครับจริงๆถ้าเป็นเมนูเนื้อเราก็มีเมนูที่ดังก็คือจะเป็นเอ่อเหลาริบอายครับก็คือจะใช้ซอสของส้มตำแล้วก็เอ่อเอาเนื้อริบอายมาทอดนะครับแล้วเราก็เอาซอสส้มตำมาราดครับอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเมนูที่ทางร้าน
อืม
create ขึ้นมาเองเลยครับอันนี้จะเป็น
เราสามารถเลือกได้ไหมครับว่าเราอยากกิน medium rare หรือว่า rare
ได้ครับได้เลือกได้เลยครับระบุได้เลยว่า
อืม
medium rare well done rare ได้หมดครับ
อืมทางร้านจัดให้นะครับ เลือกความสุกของเนื้อได้
ตำเส้นก๋วยจั๊บยวนนะครับ อันนี้ข้าวกากหมูปลาร้า อันนี้เหลาริบอาย สุดท้ายนี่ก็คือปีกไก่ทอดนะครับ
เดี๋ยวเรามาลองชิมเนื้อ rib eye กันก่อนครับ ทีเด็ดของร้านนะครับก็คือตัวนี้เลยเป็น signature dish ของร้านดูนัว เดี๋ยวผมขอเอาข้าวเหนียวมาจิ้มน้ำก่อน หิวมากครับบอกเลยตอนนี้ <laughs> อืม น้ำนี่นัวมากครับ น้ำเด็ดจริง
Okay.
ปกติพลไม่ได้เป็นคนที่แบบกินปลาร้าอะไรนะครับ แต่ก็อันเนี้ยมันมันรู้สึกว่ามันเค็มหวานกลมกล่อมแล้วมีความแบบอูมามิ ก็เอ่อชอบชอบแนวรสชาติแนวนี้อยู่แล้วครับเดี๋ยวพลขอชิมอีกคำนะครับ ดูนะครับ เนื้อมีเดียมแรของเรา แล้วก็ มีถั่วฝักยาว จิ้มน้ำเยอะๆ กินกับข้าวเหนียว อืม อร่อยครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นก๋วยจั๊บยวนกัน อันนี้ก็มีโรยด้วยชาลอตมีหมูยอ ถั่วฝักยาว กะหล่ำปีนะครับ ดูสีครับ ดูสีก็รู้แล้วว่ามันมันใช่ครับ มัน โอ จี อ่ะ เส้นก็ดูหนึบมากๆเลยครับ ดูสิครับ อืม อืม รสชาติอูมามิมาก ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบปลาร้านะครับ แนะนำเมนูนี้เลย เด็ดจริง โอเค เราจะมาดู ข้าวผัดกากหมูกัน รู้สึกว่าร้านมันเงียบผิดปกติมาก <laughs> นั่งกินคนเดียว มาดูข้าวผัดกากหมูกันนะครับ อืม มันมี texture แล้วก็มันมีกลิ่นที่มันเป็นชาครับ เป็นกลิ่นกลิ่นกริล กลิ่นย่างๆครับ ก็ใส่พวกเบคอน แล้วก็โรยด้วยกากหมู เมนูนี้เป็นเมนูอะไรที่ผมจะต้องสั่งชอบสั่งตอนดึกๆ ตอนแบบดูฟุตบอลอยู่แล้วก็สั่งตัวนี้มาครับ ใช่เลย แล้วก็ปีกไก่ทอดนะครับ มาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่ว ปีกไก่ก็จะเป็นไก่ไก่ตัวเล็กๆแบบลูกไก่ <laughs> พอมาทอดแล้วมันจะมีความกรอบครับ ชุบแป้งชุบแป้งทอด เดี๋ยวขอเติมข้าวเหนียว เอามาเดฟกับตัวนี้ ซอสตัวนี้นิดหน่อย สมัยตอนที่พลอยู่อังกฤษอะครับพลก็ ชอบชอบกินอาหารไทย แต่ว่าพออยู่เมืองไทยก็ไม่ค่อยกินอาหารไทย แล้วพลเพิ่งมาเริ่มกินปลาร้าก็ตอนที่พลอยู่อังกฤษนี่แหละ เชื่อไหมครับว่าตั้งแต่พลอยู่ที่ไทยนะพลไม่เคยกินปลาร้ามาก่อนเลย มันก็ส่วนใหญ่กินเนี่ยส้มตำธรรมดาไม่มีอะไร มีความกลมกล่อมมาก Okay. งั้นเดี๋ยวพลขออนุญาตกินข้าวแป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกว่ากินไม่ค่อยลงเวลามีกล้องอยู่ <laughs> เดี๋ยวขอกินห้านาทีแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ เหลือแต่วิญญาณวากิว แล้วก็วิญญาณไก่ ก็พลคิดว่าสั่งกำลังพอดีนะครับ มีสี่อย่างครับนั่งกินกันสองคน รู้สึกว่าอันเนี้ยนัวมาก มันเป็นอะไรที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยครับ เป็นเนื้อวากิว แล้วก็เอามาผสมกับน้ำส้มตำใส่ปลาร้านิดหน่อย ครับ ก็ก็จะประมาณนี้ครับเอ่ออันนี้ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะมาทานที่ร้านครับ ติดต่อทางร้านยังไงได้บ้างครับ
ได้ครับก็มี ไอ จี Facebook Page ทางร้านเลยครับชื่อว่าดูนัวนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยครับ
ครับ ร้านอยู่ที่ไหนอะครับ
ร้านอยู่ซอยเอ่อ Udomsuk ห้าหรือว่าถ้าลูกค้าเข้ามาทางฝั่งสุขุมวิทก็คือสุขุมวิทร้อยหนึ่งทับสองเลยครับ
อืมครับนั่ง บี ที เอส มาได้ใช่ไหมครับ
นั่งบี ที เอส มาได้ครับเอ่อลงทางลงที่หนึ่งครับแล้วก็เดินย้อนกลับมาเข้าซอยร้อยหนึ่งทับสองได้เลยครับประมาณ
Okay. ครับร้านเปิดกี่โมงครับ
สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มครับผมแต่ว่าลูกค้าก็นั่งชิลต่อได้เลย
ครับแล้วถ้าขับรถมาครับ
ขับรถมาก็เข้าซอยร้อยหนึ่งสองเลยครับแล้วก็จอดรถหน้าร้านได้เลย
อืมสามารถสั่งทาง Grab ได้ไหมครับ
สั่งทาง Line Man ได้ครับปัจจุบันมีแค่ Line Man แล้วก็สั่งผ่าน
อ๋อ
Line Official ของทางร้านครับ
อืม Line Official ของทางร้านคืออะไรครับ เดี๋ยวพลจะลิงก์ให้เพื่อนๆด้านล่างนะครับ
ครับหรือว่าอยู่ใน ไอ จี ก็มีลิงก์ครับ
อ๋อ ใน ไอ จี ก็ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ คนไหนมาเป็นกรุ๊ปนะครับ อยากจัด private party แล้วก็มีทางร้านก็มี facility สำหรับการการจัด dinner private dinner ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้
ได้ครับ
กินร้านได้ได้เลยครับ
ปิดร้านให้ได้เลยนะครับ นี่ครับเจ้าของบอกเองแล้วครับเดี๋ยวทักมาได้นะครับทาง
<laughs>
ดี เอ็ม ครับ ฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวฝากเพื่อนๆกดไลค์แชร์ subscribe แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปครับ วันนี้ขอบคุณ ซี อี โอ ของร้านดูนัวมากๆนะครับคุณอู
ครับ
Pol Satjayakorn ครับ
ครับ
ขอบคุณครับกำลัง clean up ซากที่เหลืออยู่ถั่วฝักยาวอร่อยมาก ดูหน้าคุณครับ แดงหมดแล้ว แต่ว่าก็ยังกินอยู่